อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคม พศ 2563 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 12 นาฬิกานะครับ พอดิบพอดีก็เลทนิดๆหน่อยๆครับ ครับ ก็ วันนี้ก็รอบเช้าลงไปแล้วแป๊บหนึ่งนะ ก็กิ่งหมดแล้วนะครับ กิ่งที่ตัดสดหมดแล้ว ลูกค้ารับไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ อันนี้ก็ยังมีกล้วยไม้ กล้วยไม้มี อีก 4 ชุดนะครับ8 3มีอีก 4 ชุดนะครับ กล้วยไม้หวายนี่ดอกมาสวยๆเลย นี่ก็ยังไม่ไปเลย ครับ กล้วยไม้หวายนะครับ มีอีก 4 ชุดเนี่ยครับคะสีคะแบบคะดอกนะครับ กอก็สวยๆใหญ่ๆอ้วนๆครับก็ทุกกอก็จะมีกอใหญ่ไปให้กอหรือ 2 กอนะครับเนี่ย ก็ทุกกอจะมีกอใหญ่ไปให้ แล้วก็มีกอมาตรฐานอย่างนี้นะครับ กอเล็กๆกิ่งเดียวอะไรไม่มีครับ จะมีกอมาตรฐานก็คือขนาดนี้ เล็กสุดก็คืออย่างนี้โอ้แต่เล็กสุดอย่างนี้มันก็โอ้โหมันก็ไม่เล็กนะครับเนี่ยครับก็กอมาตรฐานจะมีกอมาตรฐานอย่างนี้ไปให้นะครับ แล้วก็มีกอใหญ่แบบนี้ไปทุกชุดนะครับเนี่ยครับกอใหญ่แบบนี้ครับ ไปทุกชุดเนี่ย ครับก็จะ ขาย 8 กอนะครับ8 กอ500แล้วก็ขอค่าส่ง EMS แค่100 บาทนะครับ ก็คือในชุดหนึ่งในการส่งเนี่ยค่า EMS คือ180 หรือ 185 บาทนะครับ ทุกครั้งก็คือลูกค้าที่รับกล้วยไม้ไปก็จะเห็นแล้วนะครับ ว่าค่า EMS ผมออกเองให้ท่านลูกค้าอีกประมาณ 80 บาทต่อ 1 เจ้านะครับ ครับก็จะคละสีคละแบบอย่างนี้ไปเลยครับเนี่ยครับคละไปจะมีกอใหญ่ไปให้นะครับ มีอีก 4 ชุด ท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับ8 กอ500นะครับ ส่ง EMS 100 บาทนะครับ ครับก็สวยๆนี่ เขียวมะนาวเขียวเนี่ยครับ เขียวมะนาวสวยๆเลย สวยอ่ะ อันเนี้ยครับมีกี่ต้นมีสีหนึ่งสองอ๋อมีสีเหมือนกันมีสีเหมือนกันครับเขาก็จะเซตมาเรียบร้อยนี่สีชมพูหวานๆ มีสีเหลืองขอบในม่วง ครับก็สวยครับ ไม้หวายครับ ไม้หวาย ไม้หวายก็ จะพูดว่ายังไงดีล่ะ ก็ไม่ได้ไม้แพงอะไรก็เป็นไม้บ้านๆเรานี่แหละครับ แต่ว่ามันมีความสวยงามมีเสน่ห์ของความเป็นไม้หวายในตัวของมันอยู่แล้วครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ที่รดน้ำ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่านี่มันคืออะไร ไม่ได้เอาลงเอาลงก่อนเนาะ มันยังไงก็ไม่รู้ว่ามันแบบมาขวางลำอ่ะ เนี่ยครับสวยๆเลยดูสีม่วง ครับ ก็ใช้ได้ครับสวยงามสวยงาม พอใช้ได้แหละ ในราคานี้นะครับ ก็ขาย8 กอ500นะครับ ขอค่าส่ง EMS 100 บาทไปทั้งกระถางไปทั้งลวดแขวนเลยนะครับ ไปทั้งเซตแบบนี้เลยครับ ก็จะไป 8 ต้น 500 8 กอ500นะครับ ขอค่า EMS 100 บาทเท่านั้นครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมามะละกอแคะครับ เดี๋ยวหมดฝนก็จะเริ่มให้ปุ๋ยทำให้มันแคะละ ครับก็ อันนี้ก็มาแล้วนี่ นี่เป็นไงสวยไหม ฟื้นแล้วครับฟื้นแล้วครับจากวันนั้นที่อยากจะเอามาโชว์แล้วก็โดนแดดเผาไปไหม้เรียบร้อยครับอันนี้มาแล้วนี่ครับ ก็เขาเรียกอะไรนะ อะไรนะผู้ด่างสีสวยๆเลยนี่ใบใหญ่ๆอย่างนี้ครับกำลังฟื้นเดี๋ยวก็สมบูรณ์ดีเรียบร้อยก็จะลงขายท่านลูกค้านะครับขายไม่แพงส่งทั้งกระถางด้วยครับอันนี้ก็สวยๆกับไม้ใบผมก็มีครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ออกอะไรเท่าไหร่ก็คือค่อยๆเลี้ยงไป นี่ครับ ต้นไทรใบสักไซส์เล็กนะครับต้นไทรใบสักไซส์ใหญ่นะครับ ท่านใดสนใจก็อันนี้ก็คงไม่ขายแล้วมี3ต้นก็จะทำไว้เองจะให้มันใหญ่กว่านี้จะขายต้นใหญ่เลยครับก็จะทำไว้เองครับก็เริ่มให้ปุ๋ยให้อะไรแล้วแล้วก็ เงินไหลมาใครที่ต้องการความเป็นสิริมงคลชื่อเฮงเฮงสวยๆเพราะๆครับเงินไหลมาครับสวยๆเลยอันนี้ยังไม่ออกด่างเต็มที่เนี่ยครับพอให้ปุ๋ยแล้วมันก็จะเขียวปิดอย่างเงี้ยครับถ้าจะเลี้ยงให้มันด่างสวยก็คือต้องงดปุ๋ยแล้วก็ใช้วิธีออกแดดบ้างอย่างเงี้ยครับก็จะเริ่มด่างก็จะเริ่มออกชัดเจนนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ทักทายมาอ่ะไปดูตรงนี้กันหน่อยวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนี่ เป็นไงสวยไหม นี่ครับ จริงๆพุ่มมันใหญ่กว่านี้ผมตัดทดลงเพราะผมจะให้มัน <laughs> ให้มันแบบนี่มาละให้มันแบบอยากจะได้ไม้พุ่มเตี้ยๆล่ำๆมากครับกับเพชรอีสานนะครับ ก็เดี๋ยวรอหน่อยครับก็ ยาวใหญ่ย้วยก็มากก็ตัดมันซะเดี๋ยวก็ทำแผลทำอะไรให้เรียบร้อยครับนี่เพชรบ้านนาดูใบครับ จะเห็นเลยครับใบออกตะกั่วชัดเจนครับนี่รอดอก ครับใบออกตะกั่วชัดเจนครับกิ่งก้านทรงใบก็ประมาณนี้ครับ ก็ท่านอันนี้ยังไม่ขายครับขอเก็บไว้ดูเล่นก่อนดูเล่นสวยๆอ่ะมีมานำเสนอพี่เกสรครับเดี๋ยวไม่แน่ วันนี้หรือไม่พรุ่งนี้จะเอาต้นไม้ไปส่งนะครับต้นไม้พี่ยังไม่ได้ไปส่งให้เลยครับก็มี2ต้นเนาะยังไม่ได้ไปส่งให้เลยก็ขอโทษจริงๆครับฝนตกด้วยแล้วก็จุกจิกจุกจิกวันนี้ก็ ให้คนงานมาเก็บนู่นนี่นั่นเขาไปกินข้าวครับก็เดี๋ยววันนี้น่าจะทำงานให้เสร็จเรียบร้อยครับน่าจะเป็นไม่วันนี้ค่ำๆก็พรุ่งนี้ครับจะเอาไม้ของพี่เกสรไปส่งนี่พี่เกสรซื้อไปแล้ว ครับก็เหลืออันนี้แต่อันนี้ว่าจะเก็บไว้ทำเองครับก็ว่าสวยดี ทำออกมาแล้วใช้ได้ อ่ะแล้วก็มีอันนี้นี่ แดงพญาเพิ่มทรัพย์ดอกสวยๆ อ่ะ อึ๊บหมุนผิดข้าง ก็จัดสวนแล้วก็ไว้ผิดข้างเนี่ยครับ แดงพญาเพิ่มทรัพย์สวยๆนะก็700ครับ EMS 100พัสดุ50 บาทนะครับอันนี้สวยงามตามท้องเรื่องข้างหลังก็มีแล้วก็มีนี่ เพิ่งติดดอกนะครับเป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์นะครับโอ้โหพุ่มดีทรงดีโขดดีมากเลยครับใหญ่เนี่ยครับอยู่ในกระถาง1ปี๊บนะครับต้นนี้ก็มีรอยตรงนี้หายดีเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ มีรอยตรงนี้หน่อยนึงหายดีเรียบร้อยแล้วเขียวเรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปก็เต็มไม่เกินปีก็เต็มแล้วครับแต่โขดกิ่งก้านนี่ทรงพุ่มนี่โอ้โหกินขาด ต้นนี้ก็ขอขาย 1,000 บาทครับ EMS ก็150พัสดุ80แล้วก็มีนี่ นี่ระฆังทองนะครับระฆังทองสวยๆนี่ ครับโขดใหญ่ในกระถางครึ่งปี๊บนี่ ยังไม่ได้ยกนะเพิ่งซุยดินลงแล้วปกดินไว้ ครับกิ่งก้านใบบาดีโขดมาดีแล้วครับครับก็ขาย800 EMS 100พัสดุ ขาย800 EMS 150พัสดุก็80 บาทนะครับอันนี้2สีในต้นเดียวนี่ มาเต็มที่แล้วโกลเด้นเยียกับ อันนี้เป็นแดงสุขใจนะครับแดงดำปีแล้วก็เข้มๆเลยครับนี่ โขดสวยๆในกระถางครึ่งปี๊บเหมือนกันครับก็ขอขาย700 EMS ก็150พัสดุ80ครับถ้ามีคนถามว่าเอ๊ะทำไมอ่ะกระถาง เขาเรียกว่าอะไรนะกระถางครึ่งปี๊บแต่อันนี้เป็นเหมือนกับว่ามัน อันนี้ผมไม่ได้ซื้อที่ราชบุรีนะอันนี้รู้สึกจะมาซื้อแถวแถวบ้านนะครับนานละกระถางครึ่งปี๊บของแถวนี้กับกระถางครึ่งปี๊บของราชบุรีนี่ห่างกันประมาณ10 เซนได้ครับความกว้างครับก็เพราะฉะนั้นก็คือ ผมก็ไม่เข้าใจว่าคำว่าครึ่งปี๊บของเขาคือวัดแค่ไหนกันแน่เนี่ยครึ่งปี๊บที่ผมซื้อปัจจุบันนี้นะ กับครึ่งปี๊บที่ผมซื้อสมัยก่อนนะมันจะต่างกันเยอะมากทั้งนั้นที่โขดนี่เท่ากันเลยนะครับสำหรับ เดี๋ยวอันนี้ต่อเดี๋ยวเวลามันจะกระชั้นไปอันนี้ก็700ครับท่านใดสนใจต้นไหนก็ทักทายมาแล้วกันครับนี่ อันนี้ก็ใหญ่ๆสวยๆวันนี้ก็เพิ่งถ่ายรูปลงในเฟซไปก็ขาย 1,000 บาทครับ EMS 200พัสดุก็100ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาอ่ะ นี่ชมพูทรัพย์เจริญต้นนี้สวยๆอยู่ในกระถาง10นี่เท่าไหร่14หรือ16นิ้วเนี่ยแหละครับกระถางดินเผานะเนี่ยไม้กระถางดินเผาก็จะสมบูรณ์พูนสุขอย่างเงี้ยครับกิ่งก้านใบมาดีครับ สวย สวยทีเดียวแหละ ครับต้นนี้ก็400ครับ EMS 100พัสดุ50 บาทนี่ก็2สีในต้นเดียว นี่ยังมีอยู่นะครับมีสีนี้นี่พอโดนแดดแล้วสวยมากแล้วก็มีคาร์เนชั่นนะครับ500 EMS 100พัสดุ50 บาทนะครับ ต้นนี้คุณพี่จากเชียงใหม่รับไปแล้วนี่ แล้วก็มีอันนี้เป็นอันนี้มันเพิ่งมาเลยนะมันเพิ่งมาดอกเพิ่งมาดอกแรกแล้วกิ่งก้านยังก้องแก้งก้องแก้งอยู่เลยครับอันนี้ก็เป็น ขาวจันทรานะครับขาวจันทราแล้วก็มี แดงอุดมทรัพย์นะครับอยู่แดงอุดมทรัพย์อยู่สองฝั่งขาวจันทราเขารอบๆครับ อันนี้ก็เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เหลืองเพิ่มทรัพย์ เหลืองเพิ่มทรัพย์แล้วก็มีชมพูตัวนี้ชมพูลูกไม้ตัวใหม่นะครับอันนี้ก็ขาย2ต้นนี้ก็ขายต้นละ500ครับ EMS 100พัสดุ50 บาท ครับแล้วก็มีนี่แสงเงิน แสงจันทร์อันนี้แสงจันทร์ อันนี้แสงจันทร์นะครับกับ อันนี้เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับเป็นดอก3ชั้นสีดำสีหม่นๆหน่อย ครับเนี่ยครับแสงจันทร์นะครับโอ้ใส่กระถางเล็กใส่กระถางเล็ก ครับแสงจันทร์นี่โคตรสวยๆ ก็500 EMS 100พัสดุก็50 บาทครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา 12 ต้นพัน 12 ต้นพันยังมีนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา5ต้น500ก็ยังอยู่นะครับใครสนใจก็ทักทายมาตรงนี้ลูกค้ารับหมดแล้ว ครับ ใบด่างก็ยังมีนะครับคู่ละ300 EMS 60 บาทนะครับใบด่าง3ต้นพัน3ต้นพันก็ยังมีอีก2ชุดนี้ไปแล้วมีอีก2ชุดนะครับนี่คือ อันไหนดีล่ะเนี่ยครับมีอีกเนี่ย มีอีก2ชุดนะครับ3ต้นพันมีอีก2ชุดนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ